ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดมหึมา อยู่ในลำดับที่ 6 นับจากดวงอาทิตย์ มันมีรัศมีเฉลี่ยมากกว่าโลกประมาณ 9 เท่า และมีมวลมากกว่าโลกมากถึง 95 เท่า แต่มันยังคงมีความหนาแน่นที่ต่ำกว่าโลกของเราอยู่ดี นั่นก็เพราะว่ากลุ่มแก๊สที่ประกอบร่างกันเป็นดาวเสาร์นี้ เป็นแก๊สไฮโดรเจนเป็นหลัก ตามมาด้วยแก๊สฮีเลียมกับแอมโมเนีย และยังมีกำมะถันเป็นสารประกอบอยู่ในชั้นบรรยากาศ ในรูปของแอมโมเนียมไฮโดรซัลไฟด์ ดาวเสาร์เป็นดาวแก๊สยักษ์ โดยมีรัศมีเฉลี่ยโดยประมาณของโลกแล้วมากกว่า 9 เท่า ถือว่ามีขนาดความหนาแน่นมาก นับว่าเป็น1 ใน 8 ของโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งดาวเสาร์มีรูปร่างเป็นวงแหวนรอบนอก และมีเส้นผ่านศูนย์กลางตามแนวขั้วสั้นกว่าตามแนวศูนย์กลางเกือบ 10% เป็นผลจากการหมุนรอบตัวเองอย่างรวดเร็วนั่นเอง ซึ่งดาวเสาร์จะมีชั้นบรรยากาศที่มีความหนาแน่นโดยเฉลี่ยแล้วน้อยกว่าน้ำ 0.70 ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่แกนมีความหนามากกว่าน้ำ เรื่องพวกนี้คงเป็นเรื่องทั่วไปที่หลายคนทราบกันดีอยู่แล้ว ฉะนั้นเราจะมาเริ่มเปิดความลับข้อแรกของดาวเสาร์กันเลยดีกว่าค่ะ 1. วงแหวนสะท้อนแสงที่ไม่ได้มีเพียงหนึ่ง แต่มีถึง 7 วง วงแหวนที่ล้อมรอบดาวเสาร์ได้นั้นมันเกิดจากน้ำแข็งที่เป็นองค์ประกอบของวงแหวนที่มีขนาดตั้งแต่หลักไมโครเมตรจนถึงหลักเมตรเลยก็มี ทำให้มันสะท้อนแสงได้เป็นอย่างดี แตกต่างจากดาวเคราะห์แก๊สดวงอื่นที่มีวงแหวนล้อมรอบแต่เราไม่อาจจะมีบุญได้เห็นด้วยตาเปล่า จากข้อมูลที่เราได้จากการส่งยานอวกาศ 4 ลำ คือยาน Saturn Pioneer 11 ยาน Voyager 1 ยาน Voyager 2 และสุดท้ายยานอวกาศแคสซินี ยานเหล่านี้ได้ส่งภาพและข้อมูลต่างๆกลับมายังโลก ซึ่งได้เปิดเผยข้อมูลความลับต่างๆที่ดาวเสาร์ได้ปกปิดเราเอาไว้เกี่ยวกับวงแหวนของมัน สิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับวงแหวนดาวเสาร์คือมันไม่ได้มีเพียงวงเดียวอย่างที่เราเคยเห็นกัน แท้จริงแล้วมันมีวงแหวนขนาดใหญ่ล้อมรอบดาวเสาร์ถึง 7 วง แต่ละวงจะประกอบไปด้วยวงแหวนขนาดเล็กๆย่อยไปอีกจำนวนมาก รวมๆแล้วก็อาจจะถึงพันวงเลยก็ได้ ซึ่งแต่ละวงแหวนก็จะมีช่องว่างคั่นระหว่างกลางอยู่ วงแหวนหลักๆของดาวเสาร์มีอยู่ 7 วง ตั้งชื่อตามตัวอักษรในภาษาอังกฤษ คือ A B C D E F และ G แต่ว่ามันไม่ได้เรียงตามลำดับตามตำแหน่งนะคะ เพราะว่ามันจะถูกเรียงตามการค้นพบต่างหาก เช่นสมมุติว่าเราเจอวงแหวนวงแรกก็จะให้มันชื่อว่า A ring แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นวงที่ใกล้ดาวที่สุด หรือเป็นวงที่อยู่ด้านนอกสุดหรือไกลที่สุดก็ได้ 2. ฤดูกาลของดาวเสาร์สามารถบอกได้ด้วยหกเหลี่ยม ถ้าเราขยับจากวงแหวนเข้ามาใกล้ดาวเสาร์อีกนิด ไปตรงทิศเหนือของดาวเสาร์ บริเวณขั้วเหนือของดาวมีพายุขนาดใหญ่โตมหึมา ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าโลกของเรา เป็นรูปร่างทรงหกเหลี่ยม บรรยากาศภายในพายุมีอนุภาคหมอกควันขนาดใหญ่ และมีความเข้มข้นของอนุภาคสูง เจ้าพายุรูปร่างทรงหกเหลี่ยมนี้ถูกค้นพบเมื่อสมัยยาน Voyager 1 แล้ว ซึ่งในสมัยนั้นนักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถสรุปอะไรได้มากนัก รอจนเวลาเลยผ่านไปจนถึงยุคของยานแคสซินี ซึ่งแน่นอนว่าการโคจรของมันในครั้งนี้ จะต้องบินไปสำรวจหกเหลี่ยมนี้อีกครั้ง และนี่ทำให้เราได้ข้อมูลมายืนยันว่ามีหกเหลี่ยมนี้อยู่จริงๆ และมันไม่ได้เกิดขึ้นที่ขั้วใต้ของดาวเสาร์ ที่สำคัญมันก็ยังคงเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ยาน Voyager 1 ได้ค้นพบมันตอนนั้น และจากการที่ดาวเสาร์มีการเอียงคล้ายกับโลกของเรา โดยที่ดาวเสาร์จะเอียงตัวกับแนวระนาบในมุมเอียง 26.73 องศา ซึ่งโลกของเราเอียงเป็นมุม 23.5 องศา นั่นทำให้ดาวเสาร์ก็จะเกิดฤดูกาลคล้ายๆกับโลก คือมีหน้าร้อนและหน้าหนาว แต่ทั้งสองฤดูนี้จะสลับกันร้อนสลับกันเย็นตามที่มันได้โคจรไปรอบดวงอาทิตย์ และเจ้าหกเหลี่ยมของดาวเสาร์นี้ก็สามารถบ่งบอกให้เราได้รู้ว่าฤดูกาลบนดาวเสาร์ตอนนี้เป็นฤดูอะไรแล้ว ดังรูปนี้ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเข้าฤดูหนาวเย็นบริเวณขั้วเหนือของดาวเสาร์ในเดือนพฤศจิกายน สีของหกเหลี่ยมนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าคราม และเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนในเดือนกันยายน สีของหกเหลี่ยมก็จะกลายเป็นสีทองออกเหลืองอ่อนๆ ซึ่งสีที่เปลี่ยนไปนี้ นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์คิดว่ามาจากอนุภาคฝุ่นผงในชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์บริเวณที่เป็นพายุ ถูกแดดส่องเป็นเวลานานในช่วงฤดูร้อนของซีกเหนือ ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีเปลี่ยนสีของอนุภาคขึ้นมา ส่วนสาเหตุรองอื่นๆ เช่นการหมุนวนของกระแสอากาศ ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงการคิดและวิเคราะห์ถึงปัญหาการเกิดต่อไป 3. ทะเลมีเทนบนดวงจันทร์บริวารยักษ์ไททัน ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีบริวารอยู่หลายดวง หนึ่งในนั้นคือดวงจันทร์ไททัน มันเป็นดาวบริวารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ เป็นดินแดนที่ลึกลับของนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์อย่างมาก เพราะว่าดาวดวงนี้มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก อุปกรณ์ถ่ายภาพส่วนใหญ่จึงถ่ายได้แต่เพียงชั้นบรรยากาศเท่านั้น จนกระทั่งยานอวกาศแคสซินีได้แบกเรดาร์ไปบินผ่านดวงจันทร์ไททัน ซึ่งมันสามารถสะท้อนผิวของไททันขึ้นมา และสร้างเป็นภาพลักษณะทางภูมิประเทศเบื้องต้นได้ ทำให้เราได้เห็นพื้นผิวที่ราบเรียบกว้างใหญ่ ล้อมรอบด้วยพื้นที่ขรุขระเป็นเนินเขา ลักษณะคล้ายๆทะเลสาบ ประกอบกับอุปกรณ์ถ่ายภาพที่มีชื่อว่าวิมส์ของยานแคสซินี ตรวจวัดได้ว่าที่แห่งนี้ได้ปล่อยไออีเทนและมีเทนออกมา การค้นพบทะเลมีเทนของดวงจันทร์ไททันดาวบริวารของดาวพฤหัสบดีทำให้นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์เข้าใจชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นที่เกิดจากการที่รังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์เข้ามาทำให้โมเลกุลของมีเทนแตกตัวจนหมด และแหล่งมีเทนใต้ดาวนี้เองที่ทำให้บรรยากาศมีแต่มีเทนแม้สิ่งที่พบจะไม่ใช่มหาสมุทรแต่มันก็ไม่ได้ทำให้นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ล้มเลิกความพยายามในการสืบเสาะหาข้อมูลและข้อเท็จจริงเกี่ยวกับดาวดวงนี้แถมยังทำให้ความสนใจที่มีต่อมันมากขึ้นอีกด้วย 4. น้ำพุร้อนบนเอนเซลาดัส ก่อนที่ยานแคสซินีจะได้ทำการจบชีวิตตัวเองลงบนบ้านหลังใหญ่ของมัน มันได้ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำบนดวงจันทร์เอนเซลาดัส องค์การนาซาได้ออกมาแถลงการค้นพบจากยานแคสซินีที่ได้บินผ่านดวงจันทร์เอนเซลาดัสดาวบริวารของดาวเสาร์และได้ถ่ายรูปรวมทั้งเก็บตัวอย่างไอน้ำร้อนที่พวยพุ่งออกมาจากขั้วใต้ของดาวนั่นทำให้เราได้เห็นว่าที่ก้นมหาสมุทรของเอนเซลาดัสมีกระแสน้ำร้อนเลี้ยงอยู่ซึ่งจะเป็นสภาวะที่คล้ายๆกับโลกของเรา ผลการค้นพบในครั้งนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Science โดยได้ระบุไว้ว่ามหาสมุทรใต้พื้นผิวของเอนเซลาดัสมีความกว้างใหญ่ไพศาลครอบคลุมทั้งดาวและยังมีความลึกหลายกิโลเมตรซึ่งได้รับความร้อนจากแกนกลางของดาวที่เป็นของแข็งโดยที่แรงดึงดูดมหาศาลจากดาวเสาร์จะบีบให้แกนกลางของเอนเซลาดัสเกิดความร้อนขึ้นอีกด้วยแต่ถ้าหากว่าบนเอนเซลาดัสมีสิ่งมีชีวิตหรือพวกแบคทีเรียอยู่จริงๆก็คงจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่โครงสร้างไม่ได้ซับซ้อนแต่ก็สามารถทนร้อนทนหนาวได้ดี สี่ความลับของดาวเสาร์นี้คงพอทำให้คุณได้รู้จักดาวเสาร์ได้ละเอียดถี่ถ้วนมากยิ่งขึ้นและสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้คือการค้นพบความลับแต่ละอย่างของดาวเสาร์ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาอันยาวนานในการสำรวจและความลับสี่ข้อนี้ไม่ใช่ความลับทั้งหมดที่ดาวเสาร์มีอย่างแน่นอนและที่แน่ซะยิ่งกว่านั้นคือความลับเหล่านี้ก็ยังคงรอให้มนุษยชาติสำรวจพบอยู่ นับตั้งแต่มนุษย์คนแรกแงนหน้ามองดูดวงดาวบนท้องฟ้าในยามราตรี ความเข้าใจเกี่ยวกับดวงดาวของเราเปลี่ยนไป เมื่อชายชาวอิตาเลียนยกกล้องส่องมองดูท้องฟ้าในยามราตรี มองเห็นดาวยักษ์ผู้กลืนดวงจันทร์ของมันเอง โดยในอดีตมนุษย์นั้นได้แบ่งดาวเคราะห์ออกมาได้7ดวง คือดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์เพราะเนื่องจากดาวทั้งหมดนี้เคลื่อนตัวผ่านไปบนกลุ่มดาวฤกษ์พื้นหลัง กาลิเลโอผู้อยากรู้อยากเห็น แหงนหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ก็เกิดความสงสัยว่าบนนั้นดาวที่ส่องเป็นประกายระยิบระยับเหล่านั้นคืออะไร มีหน้าตาเป็นอย่างไร เขาจึงเกิดความคิดที่อยากจะมีดวงตาดวงใหญ่ๆ เพื่อที่จะได้ทำให้ตัวของเขาเองนั้นมองเห็นสิ่งที่คิดว่าอยู่ไกลออกไปได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยสิ่งที่เขารู้ในสมัยนั้นมีเพียงเลนส์ตาของมนุษย์นั้นเป็นเลนส์นูน ดังนั้นถ้าเขาจะทำดวงตาดวงใหญ่ก็ย่อมต้องทำจากเลนส์นูนเช่นเดียวกันกับตาของเขา เนื่องด้วยเขาได้รับไอเดียเรื่องกล้องส่องทางไกลของฮันส์ลิเพอร์ซีจึงได้ลองผิดลองถูกจนกลายมาเป็นกล้องโทรทัศน์แบบกาลิเลียนที่เราได้รู้จักกัน แต่สำหรับเขาแล้วมันคือดวงตาที่ใหญ่ขึ้นเยอะเลยทีเดียว ด้วยความที่วิลเลบอร์ต สโนลิอุสยังไม่ได้คิดค้นทฤษฎีเกี่ยวกับการหักเหของแสงที่เราเรียนกัน กล้องโทรทัศน์ของเขาจึงแตกต่างจากยุคหลังที่เลนส์ใกล้ตาของเขาใช้เป็นเลนส์เว้า เพื่อที่จะได้นำตาไปแนบชิดกับเลนส์นั้น เพื่อให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจน ซึ่งกล้องโทรทัศน์นี้ผิดกับหลักการสร้างภาพตามหลักฟิสิกส์เกี่ยวกับแสงในปัจจุบัน ทำให้ภาพที่มองเห็นไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนัก หลังจากที่กาลิเลโอส่องดูดาวพฤหัสบดีอยู่นานหลายเดือนทำให้เขามั่นใจกับการค้นพบดวงจันทร์ทั้ง4แห่งกาลิเลียน เขาก็ได้ไปส่องดาวอีกดวงนั่นก็คือดาวเสาร์ เขาเริ่มต้นส่องดาวเสาร์เมื่อปี 1610 เขาก็พบกับเรื่องที่ทำให้เขาประหลาดใจ คือดาว3ดวงโคจรรอบกัน เขาพยายามวาดรูปดาวเสาร์ตามที่เขาสังเกตเห็น แต่ต่อมาในปี 1613 เขาก็ต้องพบกับสิ่งที่ประหลาดใจกว่าเดิม คือดาวเหล่านั้นหายไปกลายไปเป็นดาวดวงเดียว เขาพยายามติดตามการเปลี่ยนอยู่นานจนสุดท้ายเขาได้ตั้งข้อสันนิษฐานว่าดาวเสาร์นั้นมีดวงจันทร์โคจรรอบตัวของมัน และจะกลืนกินดวงจันทร์ของมันเอง สิ่งที่กาลิเลโอเห็นเป็นเช่นนั้น เพราะกล้องของกาลิเลโอผิดกับกฎของสเนล ดังนั้นภาพที่ได้จึงมีกำลังขยายที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็นไป ปี 1973 นาซาได้ส่งยานไพโอเนียร์ 11 ออกสู่อวกาศ เพื่อเดินทางไปยังดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ ซึ่งยานลำนี้มีหน้าที่หลักคือการถ่ายภาพดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ วัดความเข้มของสนามแม่เหล็ก ตรวจสอบชั้นบรรยากาศของดาวทั้งสอง และวิเคราะห์ว่าวงแหวนของดาวเสาร์นั้นประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้าง และเป็นไปตามที่แม็กซ์เวลล์ได้ทำนายเอาไว้หรือไม่ ยานไพโอเนียร์ 11 เข้าสู่วงโคจรของดาวเสาร์เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปี 1979 และเข้าไปใกล้ดาวเสาร์ที่สุดที่ระยะ 29,000 กิโลเมตร ทำให้ได้ภาพถ่ายกลับมามากมาย โดยมันได้ค้นพบวงแหวนชั้น F ของดาวเสาร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชั้น ภาพทุกภาพนั้นนักวิทยาศาสตร์พบว่าวงแหวนของดาวเสาร์มืดกว่าปกติที่เห็นผ่านโลก เป็นเพราะกล้องบนยานนั้นคุณภาพค่อนข้างแย่ ทำให้ไม่สามารถเก็บภาพออกมาได้อย่างตาเห็นจากโลก ซึ่งจะถูกพัฒนาในยานรุ่นใหม่กว่า และแท้จริงแล้วอัตราการสะท้อนแสงจากวงแหวนนั้นน้อยกว่าที่เราคิดเอาไว้มาก ในปี 1980 ยาน Voyager 1 เข้าสู่วงโคจรของดาวเสาร์หลังจากที่ออกจากโลกมาได้ 3 ปี Voyager 1 มีภารกิจหลักในการสำรวจและตรวจสอบวงแหวนของดาวเสาร์อีกครั้ง โดยครั้งนี้ยานได้ศึกษาวงแหวนได้ละเอียดยิ่งกว่าที่ยาน Pioneer 11 ได้เคยเก็บข้อมูล ศึกษาชั้นบรรยากาศและพื้นผิวของดวงจันทร์ไททัน ศึกษาสนามแม่เหล็กของดาวเสาร์และดวงจันทร์บริวารของดาวเสาร์ Voyager 1 ได้ส่งข้อมูลที่เป็นการยืนยันเกี่ยวกับทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์ ทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์จึงได้รับการพิสูจน์ว่าถูกต้องอย่างแท้จริง นอกจากนั้นยังได้ค้นพบวงแหวน G อีกหนึ่งชั้น ทำให้ความรู้เกี่ยวกับวงแหวนมากขึ้นอีกขั้นหนึ่ง ยาน Voyager 1 นั้นศึกษาได้เพียงเล็กน้อย เพราะมันมีภารกิจที่ต้องเดินทางต่อไปอีกยาวไกล แต่ถึงเช่นนั้นมันก็เปิดเผยความจริงมาได้อีกเยอะแยะเกี่ยวกับดาวเสาร์ ปี 1981 ยาน Voyager 2 บินโฉบดาวเสาร์เพื่อเก็บข้อมูล มันได้ศึกษาเพิ่มเติมจากที่ยานพี่ของมันได้ศึกษามา ถ่ายภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้น เก็บข้อมูลได้มากกว่าเดิม ซึ่งภาพหนึ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เห็นว่าวงแหวนของดาวเสาร์นั้นไม่ได้ราบเรียบอย่างที่เราคิดกัน มันศึกษาดาวเสาร์ได้เพียงไม่นานก็ต้องลาจากดาวเสาร์ไป เพื่อไปยังดาวยูเรนัสเป็นดาวถัดไป ทุกคนลองนึกภาพดาวเสาร์ดูนะคะ มันใหญ่กว่าโลกตั้ง10 เท่า แล้วคุณลองนึกภาพวงแหวนของมัน แน่นอนว่ามันใหญ่มากๆ แต่เอาเข้าจริงแล้วมันใหญ่มากกว่าที่เรามองเห็นอีกด้วยซ้ำ ในปี 2009 Spitzer Space Telescope ได้ส่องเข้าไปที่ดาวเสาร์เพื่อตรวจสอบวงแหวนของดาวเสาร์ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเรื่องที่ตื่นตะลึง ต้องบอกก่อนว่า Spitzer Space Telescope เป็นกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มองเห็นในย่านคลื่นอินฟราเรดซึ่งเป็นย่านที่ต่ำกว่าตามนุษย์มองเห็น ซึ่งสิ่งที่กล้องค้นพบคือกลุ่มฝุ่นที่ล้อมรอบดาวเสาร์อยู่ เมื่อวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับมาจากสปิเซอร์แล้วทำให้เราค้นพบว่ากลุ่มฝุ่นเหล่านี้คือหนึ่งในชั้นวงแหวนของดาวเสาร์ซึ่งวงแหวนนี้มีขนาดใหญ่ถึง 60 ล้านกิโลเมตร เราเรียกมันว่าวงแหวนฟีบีที่เราไม่สามารถเห็นมันด้วยคลื่นย่านแสงที่สายตามนุษย์มองเห็น เพราะฝุ่นเหล่านี้มีลักษณะคือดูดกลืนแสงที่ทำให้เราสามารถตรวจจับมันด้วยย่านอื่นแทน โดยวงแหวนนี้หนากว่าวงแหวนหลักของดาวเสาร์ถึง 40 เท่า และมันทำให้อาณาเขตของดาวเสาร์เพิ่มขึ้นถึง 250 เท่าจากเดิม นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าวงแหวนนี้เกิดจากการที่ดวงจันทร์ฟีบีถูกพุ่งชนจากเทหวัตถุทำให้เกิดการแตกตัวกลายสภาพเป็นวงแหวน เนื่องจากการศึกษาวงโคจรของเหล่าเทหวัตถุในวงแหวนนั้นเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับดวงจันทร์ฟีบีและอยู่ในคาบวงโคจรเดียวกัน ซึ่งวงโคจรนี้เป็นวงโคจรที่สวนทางกับการหมุนรอบตัวเองของดาวเสาร์ วงแหวนนี้ถูกแบ่งออกจากวงแหวน E ด้วยความไม่สมมาตรของโมเมนตัมจาก Orbital Resonance ของดวงจันทร์ไอแอพิทัสกับฟีบี ยานแคสซินีฮอยเกนส์ได้ถูกส่งออกไปจากโลกเพื่อเดินทางไปยังดาวเคราะห์ที่มีวงแหวนดวงนี้ มันใช้เวลาเดินทางร่วม 7 ปี จึงจะเดินทางไปถึงดาวเสาร์ ภารกิจหลักของมันคือการสำรวจดาวเสาร์และวงแหวนด้วยอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันพกติดไปด้วย ซึ่งการศึกษาวงแหวนในครั้งนี้ได้รับข้อมูลตอบกลับมาอย่างมากมาย ด้วยทั้งอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ที่ใหม่กว่า กล้องที่มีความคมชัดสูงกว่าโครงการ Voyager และระยะเวลาที่ใช้ในการสำรวจที่ยาวนานกว่า แคสซินีได้ใช้กล้องอินฟราเรด กล้องคมชัดความละเอียดสูงสเปกโตรสโคปิก เครื่องปล่อยคลื่นสัญญาณวิทยุเพื่อทำการศึกษาวงแหวนอย่างละเอียด ทำให้เราค้นพบหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับวงแหวน จนเราแทบจะต้องพลิกโฉมตำราเรียนในสมัยนั้นหมดเลยทีเดียว ความหนาแน่นของอนุภาคฝุ่นน้ำแข็งในวงแหวนแต่ละชั้นไม่เท่ากัน ซึ่งความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันนั้นเกิดจากดวงจันทร์ที่อยู่ภายในวงแหวนเป็นผู้กระทำ ยานแคสซินีทำให้นักวิทยาศาสตร์พบว่าภายในวงแหวนนั้นมีดวงจันทร์อยู่ ทำให้เกิด orbital resonance หรือการสั่นพ้องของวงโคจร orbital resonance ภายในวงแหวนของดาวเสาร์เกิดจากการที่ดวงจันทร์ที่โคจรภายในวงแหวนนั้นแต่ละดวงมีคาบการโคจรที่ไม่เท่ากัน เนื่องจากมวล ระยะห่างจากตัวแกนกลางมวลของดาว ขนาดของตัวดวงจันทร์ ส่งผลให้เมื่อดวงจันทร์แต่ละดวงเมื่อเข้าใกล้กันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่าของโมเมนตัมในระบบ ซึ่งผลของโมเมนตัมเหล่านี้คือทำให้อนุภาคในวงแหวนเกิดการจัดระเบียบใหม่ตลอดเวลา ทำให้อนุภาคเหล่านี้ค่อยๆ กระจุกรวมกันเป็นชั้นที่มีความหนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ ช่องว่างระหว่างวงแหวนก็มากขึ้นเรื่อยๆ และดวงจันทร์เหล่านี้ที่เก็บสะสมเศษฝุ่นระหว่างทางก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ซึ่งเหตุการณ์นี้จะดำเนินไปอย่างช้ามากๆ จนเราแทบไม่สามารถสังเกตวัดผลในระยะเวลาสั้นๆ ได้ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าแท้จริงแล้วดวงจันทร์อยู่ภายในวงแหวนนั้น เมื่อก่อนเป็นเพียงอนุภาคที่มีมวลมาก ค่อยๆรวมตัวเอาเศษฝุ่นรอบตัวของมันมาให้มีขนาดพื้นผิวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเมื่อเริ่มมีขนาดใหญ่และมีวงโคจรเป็นของตัวเอง จากนั้นจึงทำให้เกิดช่องว่างระหว่างวงแหวน วงแหวน E เป็นวงแหวนชั้นที่เบาบางยากแก่การมองเห็นด้วยตาเปล่า ต้องใช้ความคมชัดสูง กล้องอินฟราเรด เครื่องรับสัญญาณวิทยุเรดาร์ และไมโครโฟนภายในยานในการวิเคราะห์ว่าวงแหวนนี้มีตัวตนจริงหรือไม่ อีกทั้งวงแหวนนี้กว้างใหญ่มาก นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณขนาดของวงแหวนโดยคาดว่าวงแหวนนี้แยกชั้นออกจากวงแหวนหลัก โดยมีระยะห่าง 2,000 กิโลเมตร และคาดว่ามันกว้างไปจนถึงวงโคจรของดวงจันทร์ไททันเลยทีเดียว ในปี 2017 ยานแคสซินีเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายของมัน คือ Grand Final ซึ่งเป็นการดำดิ่งทั้งหมด 22 ครั้งสู่ความตาย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าวงแหวนของดาวเสาร์นั้นเข้าไปลึกถึงชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์เลย นี่จึงเป็นครั้งแรกที่มียานสำรวจผ่านช่องว่างระหว่างวงแหวนและชั้นบรรยากาศของดาวเสาร์ ในช่วงแรกๆ นักวิทยาศาสตร์กังวลเกี่ยวกับอนุภาคเกล็ดน้ำแข็งของวงแหวนจะชนกับยาน จนทำให้ยานเสียหายอย่างรุนแรง จึงให้นำจานรับสัญญาณเป็นเกราะป้องกันเศษฝุ่นพุ่งชนกับยานด้วยความเร็วสูง แต่ก็เกิดสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ฉงนไปตามๆกัน ก็คือทุกครั้งที่แคสซินีดำดิ่งลงไป มันกลับไม่พบอนุภาคใดๆมาชนยานเลย นักวิทยาศาสตร์จึงปรับโดยการเปิดเรดาร์และไมโครโฟน เพื่อใช้ในการหาอนุภาคที่อาจมาชนยาน ให้ทำงานได้ไวที่สุด ผลก็คือก็ยังไม่พบอะไรอีกเช่นเคย สิ่งนี้คือสิ่งที่น่าสงสัยที่สุดเกี่ยวกับวงแหวน เพราะมันควรจะมีอนุภาคที่หลุดออกมาจากวงแหวนอยู่บริเวณช่องว่างเหล่านี้เป็นจำนวนมาก แล้วอนุภาคเหล่านั้นหายไปไหน ก็ยังคงเป็นคำถามที่ต้องรอยานสำรวจรุ่นใหม่มาสานต่อในอนาคต วงแหวนที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในระบบสุริยะนี้ ยังคงเต็มไปด้วยปริศนามากมายที่มนุษย์ต้องคอยค้นหาคำตอบ หากแต่ว่าจากภาพวาดของกาลิเลโอในวันนั้น เวลาที่ผ่านไปบวกกับความก้าวหน้าในการสำรวจอวกาศทำให้เราเห็นภาพของวงแหวนนี้ชัดเจนมากกว่าที่เคย และหวังว่าสักวันมนุษย์จะได้เข้าไปสัมผัสความงดงามของวงแหวนยักษ์นี้ได้ด้วยตัวเอง
ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว